วันนี้วันที่สิบเมษายน หกสี่ครับ เนี่ยเริ่มก่ออิฐแล้วมาวานมาวานเราเทพื้นห้องน้ำระเบียง วันนี้เริ่มก่ออิฐเป็นวันแรก แต่ทำงานวันสุดท้ายเพราะหยุด สงกรานต์วันนี้ ทำวันนี้ดูแลปิดงานนะ จะเปิดงานที่วันที่สิบแปดนะ เปิดงานสิบแปด นี่ก็ก่อไป ด้านหลังก่อน ตัวมันเบาก็จะได้ไวหน่อย การตัดอิฐมวลเบาเราก็จะใช้วงเดือนนะ แต่เป็นใบเก่านะใบที่หมดคมของการตัดไม้แล้ว เอามาตัดอิฐมวลเบาได้ มันใช้คนละเครื่องคนละตัวกับตัดไม้ เพราะมันตัดอิฐมวลเบาแป๊บเดียวก็หมดคม แต่ยังหมุน รอบหมุนยังหมุนได้มันก็ตัดขาดเดี๋ยว ดีกว่ามาใช้ เลื่อยตัดมือไม่ใช้วงเดือนตัดเลย นี่แดดแต่เช้าเลยครับ เราเตรียม ทรายเตรียมหินเก็บไว้ทำทับหลังเททับหลัง โอเคครับ